เอาละครับ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel ตอนนี้เรากลับอีกแล้วสำหรับเกม iDentity V โดยในคลิปคลิปนี้เราจะมารีวิว skin ใหม่ล่าสุดของคนขายของเล่นหรือว่า Toy Merchant skin นี้มีชื่อว่าปีกพิสุทธิ์จะมาในธีมชุดสีเขียวมีเสื้อกันฝนสีใสบางๆ แล้วก็มีรอยขาดอยู่ รอบตัวของเธอจะมีดอกไม้สีม่วงประดับประดาเอาไว้ รวมถึงรองเท้าที่เธอสวมใส่จะเป็นรองเท้าสีเหลืองสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้แล้วก็จะต้องสุ่มในลูกแก้วกาชาลูกใหม่ล่าสุด หรือลูกแก้วกาชาของเจ้าแกะขาเป๋ละฮะ และในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องการเติมเกม เติมเกม iDentity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เอาละฮะแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือ skin ใหม่ล่าสุดของคนขายของเล่นหรือว่า Toy Merchant ครับ ก็ส่วนตัวผมว่า skin นี้สวยนะ โดยเฉพาะทางด้านของตัวผ้าคลุมที่เป็นใสๆแล้วก็มีรอยขาดครับ ไกลๆมีช่างแต่งศพวันนี้ผมมาเล่นแบบลงแรงนะครับเพราะว่าห้องธรรมดาหายากเหลือเกินนะ เดี๋ยวเรากดเครื่องกันไปก่อนครับ อืมเกอิชา งั้นเดี๋ยวผมวางไม้กระดกไว้ก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดมาแบบว่ายังพอมีทางหนีทีไล่อยู่บ้างนะ กดเครื่องแบบยาวๆครับ แล้วก็ระหว่างเล่นอย่าลืมดู skin ด้วยนะ ใครที่อยากได้ตอนนี้เนี่ย จะต้องสุ่มในลูกแก้วกาชาเท่านั้นนะ แต่ถ้าเกิดพอหมด season เนี่ยเราสามารถซื้อได้นะในร้านค้าครับ ไล่กับเอดาไซโคโรจิต กดไปยาวๆครับ คือตอนนี้เครื่องมันจะไม่ทันนะ เพราะว่าเอ็มบอมเมอร์เขามาแอบๆอะไรไม่รู้แล้วตอนแรกอะ โอ้ แล้วโดนไปสองแผลแล้วนะ กดกันไปครับยาวๆครับ เขาเล่นบ้านเล็กก็หวังว่าบ้านเล็กจะไม่มีใต้ดินแล้วกันนะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนจะยื้อได้นานครับ โอ้โห มันไม่เหมือนคำต้องห้ามเหมือนกันนะแบบว่าเฮ้ยเพื่อนจุกดีนะ ยื้อให้นานๆนะ ผมพูดจบปุ๊บคือเพื่อนร่วงปั๊บ ไปครับ กดยาวๆ ไม่รู้ว่าเอ็มบอมเมอร์ไปกดเครื่องได้แค่ไหนแล้วนะ มีทนายกดเครื่องอยู่อีกหนึ่งเครื่อง ส่วนเครื่องของเราได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยาวครับผม กดไปแบบยาวๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนบอกว่าตั้งใจถอดก็ตั้งใจอยู่เนี่ย ก็ตั้งใจถอดอยู่เนี่ย โอเค เสร็จเรียบร้อย ไปครับ โอ้โห แล้วเหมือน ทนายจะมาปะ แต่คือระยะมันไกลมาก โอ้ ไม่เข้าด้วยนะ ไม่มีใครเข้าเลยนะ โอเคก็ teleport เดี๋ยวเราเข้าช่วยครับ นี่ ระหว่างวิ่งก็แบบว่ามีแบบออร่าพริ้วๆลอยๆออกมาด้วยนะ ทนายโดนไปจ้า ผมน่าจะช่วยไม่ทันเฟสว่ะ คือผมนึกว่าทนายเขาจะเข้าตอนแรกไง ก็เลยแบบว่าเออไม่ได้ออกตัว ไปครับไปครับฮิวไม่ได้นะ เพราะว่าเขาติด strength อยู่ในตัวครับ ไล่ทนายโอเค ร่วงอย่างรวดเร็ว แยกเครื่องปั่นไปเพื่อน ไม่รู้ว่าจะจับวางไหน เดี๋ยวผมอาจจะต้องวางไม้กระดกไว้ก่อนนะ ไม่รู้ว่าทางด้านของแต่งศพจะเข้าหรือเปล่าโอเคอีกหนึ่งเครื่องเสร็จแปลว่าน่าน่าจะเป็นเครื่องของแต่งศพโอ้เราแต่งศพไม่เข้าเหรอเอด้าก็ไม่เข้า เข้ามาเนี่ย ดูเขาวิ่งแบบยึกยักยึกยักยึกยักนะโอ้ยแล้วเกชาไป จะได้ไหม ผมว่าผมไปซับดีกว่านะ เพราะว่าเขาเจ็บไปแล้วขั้นหนึ่งถ้าเกิดเกชาพุ่งมายาวๆอีกหนึ่งรอบเขาก็น่าจะช่วยไม่ทันนะครับ แต่ประเด็นคือผมจะช่วยได้ทันเฟสหรือเปล่าได้อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยไง กะไว้แล้ว กะไว้แล้วกะไว้แล้ว ผมไฟวิวได้อยู่ ไฟวิวโอเคอุ้ยไม่ทันเฟส ช่วยสองคนไม่ทันเฟสสองคนเลยผม แต่คือจังหวะนี้ไม่ต้องช่วยอะไม่ช่วยผมก็โดนตีเบิ้ลๆอ่ะ อันนี้ช่วยได้นะหวังว่าทนายจะยื้อได้โอ้โหขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยววิ่งฉีกมาอินฟรีเดี๋ยวเราฮิวเขาได้ครับ เหลือสองเครื่องสุดท้าย โอ้ my god แล้วโรงเขาอยู่ตรงนี้เพื่อนอ้าวหาย เพื่อนหายไม่ฮิวหรอ หรือยังไง หรือเขาจะไปแบบไปเอาเครื่องเงี้ยหรอ เดี๋ยวต้องดูว่าเกชาจะมาอะไรไหนนะมีเครื่องของเอด้า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ น่าจะอยู่ฝั่งโรงพยาบาล teleport นั่นไงเจอกับเอด้า รอบนี้แบบวิ่งไปก็วิ่งมาผมไม่ได้แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะกดเครื่องไปเครื่องหนึ่ง แล้วก็วิ่งช่วยเพื่อนอย่างเดียวคือเพื่อนเขาไม่ช่วยนะนี่ลงแรงนะ แล้วก็แรงอาจจะแบบแรงเราอาจจะไม่ได้สูงมากด้วยมันก็เลยแบบว่าอาจจะเจอแบบ งงๆกันนิดนึงนะ ตอนนี้ผมอยู่แค่แรงช้างนะครับโอ้โหน่าจะตุยเพราะว่าเราช่วยไม่ทันเฟส แต่ว่าเครื่องของเขาอะผมรู้สึกว่าจะอยู่ลายประมาณนี้แหละน่ะใกล้ๆกับที่เขานั่งนี่แหละ เดี๋ยวต้องไปดูว่ามันเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อกี้เห็นอยู่ประมาณสักแปดสิบห้ามั้ย อันนี้ก็คือต้องให้แบบแต่งศพแบบยื้อๆนิดนึงนะ ไปกดเครื่องไปกดเครื่องไปกดเครื่องเหลือสองเครื่องอะดิเราไม่รู้ว่าอีกเครื่องนึงเดี๋ยวนะ เห็นไหม เห็นปะ เห็นปะเฮ้ยเหมือนเขาจะเห็นนะ มาดิมาดิได้อยู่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 เรายื้อได้เรายื้อได้ มาดิครับเล่นลงบาลดิเล่นยาวนะครับเออขอให้ได้จุกบ้างเหอะ เดี๋ยวโดดลงล่างแล้วบินได้ แหม เพื่อนกดอยู่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอเค อย่างน้อยเพื่อนก็เขายืนนิ่งแปลว่าเขาเขามองเครื่องแล้วก็เดี๋ยวเขาน่าจะเท เชื่อผม ถ้าสภาพเนี้ยน่าจะมองเครื่องแล้วเดี๋ยวรอเท อาจจะรอ cooldown teleport อยู่เดี๋ยวเราไปซ้ำเครื่องของเอได้ได้ก่อน ไม่ค่อยตื่นเต้นเลยเว้ยเกมนี้ คือแบบว่าไม่โดน ไม่โดนทางด้านของ hunter ไล่เท่าไหร่เลย แต่ว่าทางด้านของตัวเอบาเมอร์เขายังมีโรงอยู่นะ ถ้าเกิดเครื่องมันใกล้เสร็จเราก็น่าจะรอจุดได้น่าจะเกิดโรงโอ้ไม่เกิดเว้ย อาจจะบีบให้แบบว่าจับวางโอ้เครื่องนี้มันเก้าสิบกว่าแล้ว นี่ไง เก้าเก้าแล้ว เออ เขาน่าจะเกิดโรง เรารอเขาโดนตีอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะแล้วค่อยจุด แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดประตูหน้าโดมเอา โหแล้วคือโรงแม่งไม่ได้ไกลอ่ะ คือจุดตรงนี้ไปเขาก็โดนตาแดงตีร่วงอยู่ดีนะครับเดี๋ยวผมจะรอให้เขาโดนตีล้มก่อนนะ ค่อยจุดนะฮะจะได้แบบมีเวลามีสเปซนิดนึง หวังว่าเขาจะอยู่ใกล้ท่ออย่างเดียว แล้วก็หวังว่าเราจะรอดไปได้อย่างเดียว รอล้มโอเคจุดได้ ประเด็นคือท่อมันอยู่ตัว L นี่แหละเขาจะมาที่ประตูมาที่ท่อยังไงวะ โอ้โหแล้วร่วงไปแล้วครับ ผมว่า ไม่น่าจะเปิดทันนะเดี๋ยวผมใช้ไม้กระดกไปรอท่อดีกว่าครับ เพราะว่า เกชาน่าจะมีเทเลหรือเปล่า โอเคครับผมเกมนี้ก็จะประมาณนี้ <laughs> ดูซึมๆนิดนึงนะเกมนี้ไม่ค่อยได้มีบทบาทเท่าไหร่ครับวิ่งช่วยเพื่อนวิ่งกดเครื่องอย่างเดียวนะ สำหรับทางด้านของปีกพิสุทธิ์จากทางด้านของคนขายของเล่นรู้ว่าทอยมาเชนครับใครที่อยากได้ก็ไปจับจองได้แล้วในลูกแก้วกาชาลูกใหม่ล่าสุดนะฮะ